สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องไทเลยบอนสีนะคะ จะมาแบ่งปันบอนสีกระถาง4นิ้วนะคะ ราคากระถาง4นิ้ว50 บาททุกกระถางนะคะ รับยอด 300 บาทขึ้นไป นะคะ รับยอด 300 บาทขึ้นไป ส่งฟรีค่ะ มาดูตัวแรกกันนะคะ อันนี้หลวงราชเสน่หา ไม่ต้นเล็กนะ มี4ใบ นะคะ ต้นใหญ่แล้ว เราก็จะส่งต้นเนี่ย ต้นที่แข็งแรงใหญ่ๆให้เลยนะคะ เรามีทองพันช่างนะคะ ทองพันช่างก็สวย50 บาท เรามีกวนอิม กวนอิมขออนุญาตส่งต้นที่พอส่งได้นะคะ แต่แข็งแรงทุกต้นนะคะ50 บาท ต้องแจ้งไว้ก่อน อันนี้ เรือนหลวงนะคะ เรือนหลวง เรือนหลวงกัดสีมาแล้ว50 บาทนะคะ นางกิรินีเทวี นางกิรินีเทวีก็มีเยอะนะคะ50 บาท หงสุวรรณ50 บาทค่ะ เรามี ราหูอมจันทร์50 บาท ใกล้ๆกัน ตะวันชิงพลบนะคะ ตะวันชิงพลบ50 บาท ท่านดูนะคะ ราหูอมจันทร์กัดมาแล้วนะคะ ตะวันชิงพลบแบบนี้50 บาท มิตรไมตรีบอลโชกระดูก50 บาทนะคะ เรามีไก่ฝรั่ง กระดูกเขียวนะคะ50 บาท เรามีหงเหินนะคะ หงเหินจะสีเขียวเข้มกว่าหงสุวรรณนะคะ50 บาท มี บอนกลมตับเดือนพฤษภาคมนะคะ50 บาท เช่นกันใครเกิดเดือนพฤษภาคมนะคะ มีไก่อมรินทร์ คล้ายๆไก่ราชาวดีนะคะ50 บาท มีหนุมานออกศึก ตับหนุมานตับรามเกียรติ์นะคะ50 บาท เรามีบอนป้าย พระนครนะคะ พระนคร50 บาท บอนป้ายนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลคือ กระถาง4นะคะ50 บาททุกรายการ 300รับยอด 300 ขึ้นไปนะคะ รับยอด 300 ขึ้นไปส่งฟรีนะคะ ส่งปลายทางเคอรี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะฝากเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะคะ วันนี้ช่องไทเลยบอนสีต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ